เปิดทำเพื่อ เปิดทำเพื่ออะไร มึงเปิดทำเพื่ออะไร อะไรวะเนี่ย โอ้โห แมปที่คุ้นเคย นี่คือใคร มีอะไรเพื่อน โอ้ my god มีคนเยอะชิบเป้งเลย อันนี้กี่คนเนี่ย กูว่าน่าจะเป็นร้อยเป็นล้านแน่เลย นี่แหละ นี่คือการศิลกรรม คนเยอะๆ เริ่มเกมยังไอ้ควาย เริ่มเกมยัง โอเคแม่งเริ่มแล้ว ไปไป โอเค มาเลยแมปกับกากกู ไอ้ครัวนะสู้อะไรฉันไม่ได้หรอก ใช่ไหมไอ้หัวทอง ไอ้หัวทองมันก็สู้ฉันไม่ได้หรอกอ่า เห็นเกมนี้มาเยอะแล้ว โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ โอเค โอบา โอ้ เอื้อ เอื้อ ตายไอ้ควาย ไม่มีอะไร แล้วไอ้เหี้ยนี่เป็นรูปอะไรวะเนี่ย มองแล้วหลอนเลย มีอะไร ตอนนี้กี่เวลาแล้วเนอะโห โคตรเอตติ้งเลย โอ้ my god แล้วไหนเลขอะมองไม่เห็นเลขตัวเองเลยอะอีนารุโตะมึง โอ้ ยิ่งกว่าเดิมอีก ข้างหลังเนี่ย แม่งเมียนี่บังด้วย วู้ยออกจริง